'Cause lately I've been
เพื่อนๆ คะ วันนี้หวานๆ จะพาไปงานแข่งรถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทยเลยนะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ นี่เลยขับรถไฟฟ้า Porsche Taycan 4S มั่นใจมากว่าไปกลับเนี่ย ยังไงไฟก็เหลือๆ
Thinking about your love.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หวานๆอยู่ที่งาน Bangsean Grand Prix 2023 นะคะ โอ้โห บรรยากาศคือน่าตื่นเต้นมาก และ 2 วันนี้เป็น 2 วันสำคัญแล้ว ที่เขาจะตัดสินผู้ชนะของการแข่งขันนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามหวานไปดูกันค่ะ Bangsean Grand Prix เริ่มตั้งแต่ปี 2007 เป็นการแข่งขันในลักษณะ Street Circuit ค่ะ นั่นก็คือการเอาถนนจริง ๆ ในเมืองมาทำเป็นสนามแข่ง โดยมีการวางแผนผัง วางระบบด้านความปลอดภัยแบบมืออาชีพ มีต้นแบบที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เช่น โมนาโคกรังปรี มาเก๊ากรังปรี สิงคโปร์กรังปรี และในปี 2014 ก็ได้ Qualify FIA Grade 3 ทำให้สามารถจัดงานแข่งรถที่มี Power to Weight Ratio 2-3 กิโลกรัมต่อแรงม้าได้ อย่างพวก GT3 ทำให้เราเนี่ยสามารถได้ดูรถแรงๆ สวยๆ แบบใกล้ชิด ไม่ต้องไปถึงเมืองนอกเลย แถมงานนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวและจังหวัดชลบุรีทำให้เราเนี่ยได้เข้าชมกันฟรีๆ แบบไม่ต้องเสียตังค์อีกด้วยล่ะ ก็การแข่งขันนี้นะคะ เป็นการแข่งขันที่ดีมาก เพราะว่าเขาก็จะส่งเสริมทำให้แบบพวก local business การท่องเที่ยวดีนะคะ แม่ค้าแม่ขายก็จะมาขายของนะ เพราะคนเนี่ยมาดูเยอะมากๆ เฉพาะคนที่มาดูที่นี่ที่งานนะคะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ประมาณ 300,000 คนเลยทีเดียว แต่คนที่ดูถ่ายทอดก็เป็นล้านค่ะ โอ้โห นี่นะ แต่วันนี้ปีนี้หวานได้มาดูแบบเห็นกับตา คือจากที่ใครที่เห็นว่าแบบรอบๆเขาก็จะมีตัว stadium นะคะ ให้นั่งดูคือเราแบบเกาะติดชิดเลยนะ มีโค้งบางโค้งหวานเห็นแล้วหวานจะไปเล็ง stadium เดี๋ยวหวานจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นเลย จะได้เห็น feeling ของนักแข่งที่เขาแบบใช้ทักษะในการเข้าโค้ง เห็นสนามสวยๆ เลียบชายหาดแบบนี้ สนามบางแสนเขามีความยาว 3,740 เมตรเลยนะ มีโค้งทั้งหมด 20 โค้งด้วยกัน จุดสูงสุดและต่ำสุดเนี่ยต่างกัน 23 เมตรค่ะ มี stand สำหรับผู้ชม 9 จุด และตรงที่หวานๆอยู่คือจุดโรงแรม S2 ซึ่งก็เป็นโค้ง hairpin หรือ U-turn 180 องศา เป็น stand ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีคนดูเยอะที่สุดด้วย เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่าจะมีช็อตเด็ดๆไหม และนี่ค่ะ หวานมีโอกาสได้เจอกับพุทธราอดัม นักแข่งดาวรุ่งชาวมาเลเซียอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น ซึ่งเขาโชว์ speed และเทคนิคที่เกินอายุ ชนะเลิศเปิดสนามแรก แถมยังได้ถ้วยทีม Thailand Supercar GTC มาให้ทีม service ได้ด้วยอีกหนึ่งรางวัล
Yeah, oh, it's a win-win.
<laughs> Okay, yeah, thank you so much นะคะ
<laughs>
Thank you for your time.
Thank you, thank you, thank you. Thank you.
รถคันไหนเป็นแชมป์ก็จะรู้เลย เพราะว่ามีถ้วยรางวัลวางอยู่เต็มไปหมด ทั้งคันนะคะ น่าสนใจสุดคำนี้คำเดียวเลย ครม คนรักเมีย การแข่งขันมีหลากหลายรุ่นเลยค่ะ ตั้งแต่รุ่นเล็ก รถกระบะ จนถึงรุ่นใหญ่ที่สุด นั่นคือซุปเปอร์คาร์ GT3 และหนึ่งในสีสันของงานก็คือการแข่งขันประเภทหญิง Lady One Make Race ซึ่งมีนักแข่งหญิงเข้าร่วมหลายคนเลย เห็นสวยๆ แบบนี้เวลาซิ่งเนี่ยเท้าหนักแซงไว เข้าโค้งไม่กลัวใคร มาประชันฝีมือกันแบบสุดมันเลยล่ะ ตามหวานๆมาดูนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลดีจ้า
ค่ะก็วันนี้ race ที่ 3 ของพี่กอฟแล้วใช่ไหม
Race ที่ 3ของปีนี้ใช่
เป็นไงความพร้อม เดี๋ยวออก P ที่เท่าไหร่นะคะ
ออก P29 ค่ะ
P 29
ใช่เที่ยง50นี้ก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นทุกสนามแหละใช่ค่ะ
แข่งตอนเที่ยงนี่มีผลไหม
เที่ยง50มีผลนะเพราะเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของอะไรแบบเนี้ยถึงรถจะมีแอร์แต่ถ้าเราปิดแอร์เงี้ย รอบเครื่องมันก็จะดีกว่า
พี่กอฟซ้อมมานานหรือยังนะคะเดี๋ยวบองพูด
ซ้อมมานานหรือยังเราเริ่มออกสตาร์ทเราเริ่มอยู่ทีมแข่งตอนเดือนกุมภาใช่ไหมคะได้ซ้อมจริงๆจังๆก็ช่วง
เกิน
มีนาเมษาใช่กุมภาปีนี้เลยใช่ค่ะก็เรียกว่าทุกอย่างปุบปับ <laughs> แต่ก็
กุมภาปีนี้เลยปะ 2023 จริงๆ ถ้าใครติดตาม IG พี่กอฟก็จะเห็นว่าแบบเป็นภาพอยู่ที่สนามแข่งคือซ้อมตลอดกี่วันต่ออาทิตย์คะ
โอ๊ยตายแล้วเรียกว่าเดือนละหนดีกว่าไหมใช่เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงในการซ้อมแต่ละทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าเราก็ต้องฝึกในการดูทั้ง race แข่งขันคนอื่นๆดูรายการขับขี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เตรียมความพร้อมในด้านอื่นแทนเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ต้องฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจก็พยายามจะพยายามพัฒนา
อ๋อโอเคโอเค อ๋อใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ต้องฝากติดตาม ก็ฝากติดตามพี่กอฟ
performance ตัวเองศักยภาพตัวเองให้แบบขึ้นไปเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่แบบว่าเอ้ยสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบท้าทายตัวเองในหลายๆด้าน
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ อย่าลืมเชียร์พี่กอฟ 145
1 4 5ฝากด้วยนะคะ M Motorsport ค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้คุยกับพี่ยศนะคะ ซึ่งเขาก็เป็น manager แล้วก็ดูแล Toyota Gazoo มานานแล้ว เขาบอกนานมากแล้วนะคะ ซึ่งมันจะมี 2 ส่วนนะคะ ก็คือตรง Toyota Gazoo นะคะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ One Make Race ซึ่งตรง One Make Race ก็คือตรงที่เมื่อกี้เราเดินกันว่าเป็นแบบ ladies เป็นของผู้หญิงแบบที่เพิ่งเข้ามาแข่งขันใหม่นะคะ ก็แนะนำว่าหวานน่าจะไปลองตรงนั้นก็น่าสนใจค่ะ แต่นี่เขาก็เตรียมตัวแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวรถจะต้องออกแล้ว เป็น good sign นะ ฝนแบบหยุดลงเม็ดแล้ว แล้วก็ นักแข่งจะได้แบบออกไป พี่พีทนะคะ นักแข่งทีมรีดีมสวัสดีค่ะ
ดีครับ
พี่พีทคะปรึกษาเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นฝนเหมือนแบบตกแล้วก็หยุดแล้วเหมือนจะตกอีกแล้วนี่
ครับ
การเลือกยางมีผลไหมคะ
คือจริงๆของเราอ่ะมันไม่มียางฝนครับมันเป็น radial เลยก็คือทั้งแห้งทั้งฝนอ่ะใช้ยางเดียวกันอยู่ที่ลมยางที่ปรับมากกว่าตอนขับ
อ่า อ่ะฮะ ก็อาจจะบวกลบเท่าไหร่คะ
บวกลบใช่ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเวลาถนนแห้งอาจจะเติมอ่อนหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอฝนตกเนี่ยเติมแข็งขึ้นมาหน่อย
อ่ะฮะ ค่ะ แล้วเวลาที่ถนนแห้งกับถนนเปียกมีผลต่อจิตวิทยาคนแข่งเยอะไหมคะ
มีครับมันก็ฝนตกคนก็จะรู้สึกกลัวว่ามันลื่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็
แล้วของจริงมันลื่นไหม
มันลื่นครับถ้ามีแอ่งน้ำมีอะไรมันก็มีโอกาสแบบ hydroplaning มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าพวกโค้งพวกยูเทิร์นก็อาจจะต้องมีความ
ก็เวลาต่อรอบมันก็จะ drop ลงมาตามปริมาณฝนที่มันหนาบนพื้นถนนเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นพี่พีท P12 ก็ไม่เบา เดี๋ยวพร้อมแซงทุกคน
ครับผมหวังว่าสาธุครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังจะเริ่มแข่งแล้วนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เขาว่ามันที่สุดก็คือ One Make Race ทุกคนเท่ากันหมด เดี๋ยวมาดูว่าใครจะชนะ
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes.
ลุ้นมาก
Your kisses
เกือบชน
my skin, I feel so empty inside.
อาทิตรานุวัฒน์ครับ
รอบนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะคะ เพราะว่าก็จะเป็นรอบที่สาวๆแข่งนะ Lady One Make Race นะคะ
ตั้งเป็นอันดับที่ 1 ครับใน
ซึ่งจะปล่อยตัวพร้อมกับ
โคราชวิทยาสปอร์ตวันเบรกเลส
รุ่นของ Altis นะคะ
อันดับที่ 2 เป็นคนนี้ครับ
ก็คือปล่อยตัวพร้อมกันแต่ว่านะ Altis เขาจะไปเร็วกว่าอยู่แล้วแต่นี่เขาก็ทุกคนสาวๆก็จะเริ่มเตรียมตัวแล้ว
ชีบุตรครับจากทีมไทโอทีบัตครับ นี่ครับชีบาซ่า และคนนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำสรสดกครับสุรศักดิ์ดาเก่ง
พูดถึงน้อง
ต้องชงเองตบเองครับพี่อันไม่อยู่พี่อันตบอยู่ที่บ้านครับ45ครับต้นข้าวครับปิยพลคงสุวรรณครับ
อันนี้ ของพี่ก๊อฟ
แม่
นี่นะคะ
ชื่อต้นข้าวครับแต่ว่าตัวจริงนี่อย่างกับต้นสนครับสูงเหลือเกิน
ของพี่ก๊อฟรอเชียร์รอเชียร์ เบอร์ 145
ครับผม
นี่ได้รับความนิยมมากอันนี้น้องมาปรางนะคะ
ทางงานหัวหน้าแถวมาถึงในรุ่นของ วีออส
อลิสา
Lady One Make Race นะครับอันดับที่1 ครับอลิสาขุนแขวงครับทีม
ไปด้านหน้า
EMP Motorsport
เดี๋ยวเขาจะเริ่มเคลียร์แล้ว
Motorsport เช่นกัน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเชียร์กันบน stand เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวดูว่าสาวๆเนี่ยจะซิ่งกันขนาดไหน
โอ้ส่งมา2 คันเลยครับสำหรับ A Motorsport
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark.
เริ่มแล้ว
Losing myself in the endless memories of the end right from
เนี่ยมาปาง มาปางอยู่อันดับ2ตอนนี้ มาปางเข้าพิทไปแล้วนะคะ ผลงานดีนะ ขับดีมากเลย น่าจะเหมือนได้ที่2นะ สุรามสุรามนี่ค่ะ มาแล้ว เข้ามาแล้ว แข่งจบรถสวยพี่ก๊อฟบอก <laughs> ดีค่ะ ก็ไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะคะ แต่ว่าก็แน่นอนคนที่แบบอยากจะซิเนี่ยเขามีภาพย้อนหลังอะทุกคน คือบางอันแบบ มันเป็นจังหวะที่เข้าด้ายเข้าเข็มจริงๆนะ ค่ะหวานๆอยู่กับน้องดนนะคะ น้องดนก็เป็นนักแข่งทีม Toyota Gazoo Racing Thailand นี่อยู่บนอกเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะการแข่งขันวันนี้
วันนี้ก็จริงๆ รถเพิ่งสร้างมา มันก็
อืม
ไม่ค่อยดีมาเท่าไหร่ แต่ว่าสนามนี้ขึ้นมาจาก 14 ถึงที่ 6 แล้ว
อ่ะฮะ
แต่เกิดปัญหาทางเทคนิคนิดนึงเลยแข่งไม่จบแต่ถือว่าเราเริ่มขึ้นมาไล่กลุ่มได้แล้ว
อืม ค่ะ
เริ่มเร็วขึ้นแล้วเรื่อย
อ๋อ สนามบางแสนถือว่ายากไหม
ๆ ยากครับ มันต้องใช้ความแม่น เราต้องใช้พื้นที่ไม่มี run off เราต้องใช้ให้ครบทุกเซน
อืม อืม
ต้องชิด ต้องเร็ว และบางทีมันเป็นถนนสาธารณะก็จะมี bump มีอะไร เราต้อง
อ่ะฮะ
อ่านอาการให้ถูก
อืม โอเคได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้คือสุดท้ายเห็นว่าเป็นแบบรุ่นใหญ่ของการแข่งขันแล้วใช่ป่ะสำหรับวันนี้
ใช่ครับอันนี้คือรถ GT3 ครับ
อา
ซึ่งรถ GT3 มันเป็นรถจากโรงงาน ก็คือจะเป็นพวก
อืม
Ferrari 488 ซึ่งตอนนี้เป็น 296 Lamborghini Huracan GT3
อืม ค่ะ อืม
Porsche 911 GT3 R
ค่ะ
แล้ว Lexus RCF GT3 ทีมผมเองวิ่ง Lexus RCF ครับเป็นรถจากโรงงาน
อ๋อ
เขาจะ develop มาเพื่อให้วิ่งและเป็นมาตรฐานทั่วโลก
ค่ะ อ๋อ นี่แสดงว่านี่ก็คือทุกคนรอดูตอนจบนี่เลยเปล่า
ใช่ครับ เป็นรุ่นที่เรียกว่าแพงที่สุด สุดที่สุดเร็วที่สุด
อืม การแข่งขันจะเป็นลักษณะแบบไหนคะ
การแข่งขัน format ของทั้ง GTM Compact และ Supercar
อือฮึ
GT3 อะครับ จะเป็นวิ่ง 1 ชั่วโมง คนขับ 2 คน
โอเค
แล้วต้องเข้ามาเปลี่ยนตัวคนขับ แล้วถ้าคนขับมันจะมีเกรดคนขับ
ค่ะ
เกรดบรอนซ์เกรด silver แต่ละที่ก็จะโดนถ่วงเวลาจอดไม่เท่ากัน
อ๋อ อา
ถ้าขับคนเดียวก็จะโดนจอดเพิ่มไปอีก
โอเค
มันก็จะมีวิธีการถ้าเข้า pit ตอน safety car หรืออะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็น
ค่ะ
strategy ที่เขาต้องดูกันด้วย
โอ้โฮก็เรียกได้ว่าต้องคิดทุกเม็ดถนนทุกเซนรวมถึงทุกวินาทีในการบริหารด้วยใช่ไหม
ละเอียด ใช่
จะบอกว่าจริงๆจริงน้องดนอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
21 ครับ
21 โอ้โห ก็ถือว่าจริงๆ นอกจากนักแข่งก็เป็นแบบวางแผนช่วยทีมอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
ช่วยดูอยู่เรื่อยๆ
เรา involve
เพราะดนจบมาทาง Motorsport Engineer เจอกับอะไรประมาณนี้หลาย ๆ อย่าง
ถ้าคนแบบเห็นน้องดนแล้ว inspire อยากจะจบ Motorsport Engineer บ้างนี่ต้องทำไง
ส่วนใหญ่ในไทยไม่ค่อยมี Motorsport นะ มี Automotive
โอเค
แต่ที่อังกฤษมี Motorsport หลายที่อยู่ครับ
ก็ใครอยาก enjoy ชอบเกี่ยวกับ Motorsport ก็ไปได้เนาะโอเค เดี๋ยวปล่อยให้น้องดนไปดูแลทีมแล้ว
ได้ครับผมขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณค่ะ ดูการแข่งขันแล้วก็ชิลกันต่อนะคะ นี่ค่ะทะเลก็คืออยู่ใกล้แค่นี้เราเดินลงไปกันดีกว่า ก็อยากบอกว่าสำหรับใครที่พลาดปีนี้นะคะ Bangsean Grand Prix ไม่เป็นไรนะ ปักหมุดปีหน้าไว้เลย หรือไปตามจังหวัดอื่นๆก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะมีที่ภูเก็ตด้วยนะ แล้วก็มีบุรีรัมย์อีกนะคะ ส่วนนี้หวานก็happy ค่ะ เดี๋ยวรอชิลกับทะเลอีกนิดนึง และถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรนะคะ ก็สามารถส่งมาหาหวานได้เลยนะ ว่าอยากให้หวานพาไปดูการแข่งอะไรหรือพาไปอยากจะเอารถคันไหนมาขับเห็นวันนี้แบบโอ้โหเขาแข่งกันแบบมันมากๆ request มาได้นะคะ และสำหรับ YouTube ของ SweetVarnVarn นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งตั้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเอาอะไรสนุกๆมาแชร์กัน ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไหนๆเราขับรถไฟฟ้ามาต่างจังหวัดแล้ว มาลองดูอัตราการสิ้นเปลืองกันดีกว่า ว่าทริปกรุงเทพบางแสนแบบนี้ใช้ไฟไปเท่าไหร่ และได้ระยะตามที่เคยบอกไว้ที่หน้าจอตอนเราชาร์จไฟเต็มหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าไมล์กันดีกว่านะคะ ตอนนี้มันบอกว่าเหลือวิ่งได้อีก 183 กิโลเมตร ซึ่งเมื่อคืนที่หวานชาร์จเต็มมานะคะ มันก็ขึ้นว่าหวานวิ่งได้ 422 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเรามาคำนวณกันดูดีกว่า นะคะ นี่นะคะ 422 ลบกับ 183 มันก็จะได้ 239 คือหวานใช้ไป 239 กิโลเมตร เดี๋ยวมาดูที่ความจริงเนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ก็เรามาดูที่ trip since charging นะคะ หวานขับไป 5 ชั่วโมง 37 นาที แล้วก็ใช้ไป 197.1 กิโลเมตร 197.1 เหมือนหายไป 41 กิโลเมตร ก็โอเคนะทุกคน หวานว่าเป็นเพราะว่าหวานแบบมีช่วงที่ต้องเร่งใช่ไหมคะ มีช่วงทำความเร็ว มีช่วงที่รถติด แล้วก็อากาศวันนี้ร้อนมากเลย ก็เป็นไปได้ว่า มันจะใช้ไฟฟ้าเยอะกว่าปกติ ถือว่าเป็นระยะที่หวานโอเคนะ หวานรับได้ ไม่รู้ว่า Taycan ของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แชร์มาได้นะคะว่าขับ Taycan แล้ว จากที่มันบอกว่าต้องวิ่งได้เท่านี้เนี่ย วิ่งจริงๆมันได้เท่าไหร่ค่ะ